เธอคนนี้โพสต์ภาพชื่นชมจั๊กกะบุ๋ม นี่แหละแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้อง จากเรื่องราวหนี้สินของจั๊กกะบุ๋มที่โดนคุณป้าแม่ค้าปูนาขึ้นป้ายทวงเงินเกือบ สามแสน บาท จนจั๊กกะบุ๋มถึงกับโดนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียล แล้วก็พบว่ามีเจ้าหนี้อีกหลายคนโดนเบี้ยวด้วยเช่นกันล่าสุดค่ะ แพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตร ก็ได้เคลื่อนไหวเผยภาพของจั๊กกะบุ๋ม แล้วก็ชื่นชม โดยได้บอกว่าถ้าแบบนี้ก็น่าชื่นชมและให้กำลังใจนะคะ เป็นแบบอย่างของการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง คนเราทุกคนล้วนมีความผิดพลาดในเรื่องบางเรื่องค่ะ และในความผิดพลาดนั้นมีสิ่งเดียวที่เราควรทำ นั่นคือการจริงใจและตั้งใจในการแก้ปัญหา ทุกคนเป็นคนใหม่ได้เสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะเพิ่งคิดได้ตอนไหนก็ตาม อยากให้ทุกคนเชื่อในคำคำนี้ ที่สำคัญเป็นคนที่จริงใจนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองและกับคนอื่น ใช้หนี้เก่าไม่สร้างหนี้ใหม่ ตั้งใจทำมาหากินอย่างสุจริต ชีวิตดีขึ้นแน่นอน โดยหลังจากที่แพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้แชร์โพสต์นี้ออกไปค่ะ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางคนบอกว่าให้โอกาสเขาค่ะ คนล้มอย่าข้าม ทุกคนเคยทำผิดค่ะ บางคนบอกว่าชื่นชมครับแพรรี่ ชื่นชมครับผม เขาผิดแล้วยอมรับแก้ไขแล้วก็เหลือช่องทางให้เขาได้เดินต่อแบบนี้น่าสนับสนุนค่ะบางคนบอกว่าทำให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า บางคอมเมนต์บอกว่าสังคมให้โอกาสค่ะ ถ้าคิดจะกลับมาเป็นคนดี และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ